สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องสาวหวึ่งแห่งลำน้ำชีนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง ผมน้อยนะคะหรือว่าหัวล้านค่ะ อย่างเช่นอย่างของสาวหวึ่งนี่นะคะเนี่ยค่ะตรงเนี้ย ก็จะผมบางๆวันนี้สาวหวึ่งจะมาแนะนำนะคะก็คือ อันนี้คือดอกอัญชันนี่แหละค่ะเป็นสมุนไพรไทยนะคะ เอามาใช้ยังไงมาดูกันเลยค่ะ ก็คือเอ่อ เราจะนำดอกอัญชันมาล้างล้างก่อนนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะเอาเฉพาะที่เป็นดอกตรงสีม่วงๆแบบนี้ค่ะ มาขยำขยำ ขยำขยำแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะออกสีม่วงๆใช่ไหมคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะให้เพื่อนๆทา บริเวณ ผมบางเนี่ยค่ะหรือว่าไรผมก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ทาเลยค่ะขยำให้มันออกสีม่วงเลยนะคะเพื่อนๆ ทาไปเลยค่ะตามจุดที่ต้องการนะคะ พอเราทา แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะเพื่อนๆแล้วค่อยมา ล้างออกนะคะ สำหรับดอกอัญชันเนี่ย ไม่แพ้นะคะ ไม่แสบนะคะ ไม่แสบไม่คันไม่ระคายเคืองค่ะ เนี่ยค่ะทาไปเลยนะคะ หรือว่า สำหรับคนที่ต้องการ ให้คิ้วหรือว่าเคราหนวดนะคะ ดกดำก็สามารถใช้ดอกอัญชันนี้ได้นะคะ อย่างของเอ่อ ทารกใช่ไหมคะมีบางท่านนะคะใช้ดอกอัญชันเนี่ยค่ะเขียนคิ้วเด็กนะคะ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้ ผม ผมหรือคิ้ว ขึ้นมานะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วเพื่อนๆก็สามารถล้างออกหรือว่าสระผมได้ตามปกติเลยนะคะ เราก็ลองทำดูประมาณอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำเป็นเวลาประมาณหนึ่งเดือนอันนี้ก็ได้ผลนะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย